เคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาดูภาพยนตร์จีนกำลังภายในเนี่ยจะมีวิชาฝ่ามือยูไลครับ พระยูไลคือพระพุทธเจ้าตามหลักความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายานครับ มหายานส่วนมากก็จะเป็นชาวจีน ชาวฮ่องกง เราก็จะเห็นว่า เอ่อชาวฮ่องกงมักจะไปกราบไหว้พระยูไลกันอย่างเนืองแน่นเสมอครับ
งานชิ้นนี้เนี่ยองค์พระยูไลเป็นทองคำนะครับ น้ำหนักเนี่ยโอ้โห ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง กรัม พัฒนาอุโบสถวัดแก้วแจ่มฟ้าครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ชื่อว่าเป็นพระยูไลกาญจนาภิเษกเนื่องจากว่าสร้างในวโรกาสมิ่งมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงครองราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีครับ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดแก้วแจ่มฟ้าโดยครูบาอาจารย์สี่ภาคเลยครับ